เช็ดหน่อย เออช่วยกันเช็ดหน่อยลูกเช็ดเช็ด เอาเช็ดด้วยเอาเช็ดเช็ดออกให้ยายทวดเร็ว ทวดโอ้ย พ่อดึงตรงนี้เข้าหน่อยนี่ แสงตรงนี้เข้า อ๋อมันมีหมอน โอเค เช็ดเอาไปทิ้งขยะสิลูกไปพี่พลอย พี่พลอยจ๋ามาเอาไปทิ้งขยะ อ่ะเอาเช็ดขาด้วยเอาเช็ดเช็ดเช็ดขาลูกมันติด อ่ะ เอาเก็บไปทิ้งขยะค่ะเก็บไปทิ้งขยะค่ะเนี่ย เอาไปให้หมดค่ะเอาไปให้หมดก่อน เอาไปให้หมดก่อนก่อนไปทิ้ง คนเอาตรงนี้ด้วยค่ะอุ้ยเก่งมาก อ่ะเอาไปด้วยค่ะเอาไปให้หมดเลยเอาไปทิ้งไปทิ้งอ่ะเอาไปทิ้งสองคนเลยไปเอาทิ้งขยะนะคะอ่ะเอาให้หมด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 อ่ะ เอาทิ้งทิ้งทิ้งด้วยกัน ทิ้งทิ้ง โอ้โหเก่งมากชุบอ้าววางไว้ วางไว้หนูทำอะไรต่อ เอากินข้าวอีกแล้วเหรอ <laughs> ข่อยบ่เก็บผักเข่าเป็นไงมึงเจ้าวะ โอ้ <laughs> เปื้อนเลย อ๋อเปื้อนเลย โอ้ยเนาะผ้าเข่าข่อยก็ว่าให้ในเก็บละ เอากิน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 กันกินกัน กินเอากินก็กินเอากินกิน เอากินกินพัดมี่เอากินกิน อันนี้คือขยะนะคะอันนี้คือกระดาษทิชชู่ แต่ละมือนะคะ โอ้ยเนาะ หมาหน่อยนี่ ก็ดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆกอไก่อย่างนี้แล้วก็มันก็สลับเป็นอย่างนี้นะคะ อร่อยไหม อร่อยป่ะจ้า พี่พลอย ผัดมี่อร่อยป่ะ น้องเพชร น้องเพชร
อร่อยจ้า
<laughs> พี่เจ้าว่าอร่อยจ้า อร่อยเหรอคะ แม่นค่ะกระดาษเปียกข่อยหมดมึงแต่ละมือมือละห่อนี่ กระดาษเปียก กระเซ็ตยุ่งสิล่ะค่ะนี่คันโมเซ็ตไว้บอกไว้ ยายบีอะไรเป็นผู้ทำให้ความสะอาดให้นี่ จ้ะ
งานอย่างเงี้ยเสียนี่แหละ
นมค่ะ นมค่ะ เช็ดมือ อุ้ยอยาว่าเถอะ คนทางหนาวอยู่ จะว่าเปิดแอร์ให้เถอะ
คืนนะ
อาย่อยจ้า
เนี่ยจอเขาคน
What do you What ทิดไว้แล้ว อร่อยดี กินแตงโม แตงโม แตงโม กินแตงโม กินแตงโม อร่อย อร่อย What's here? Oh, how do you do? Morning. What do you โอ้ย ข้อยก็อ่านภาษาอังกฤษบ่ได้เนาะพี่น้อง <laughs> Sorry, thank you, okay, yes ตัวภาษาอังกฤษได้ไหม <laughs> Where are you? Here I am. Here. How do you do? แหม <laughs> เด็กน้อย พาเขาอ่านภาษาอังกฤษ พี่อะไรแหละ Where are you? Here I am. Who <laughs> หลุด <laughs> รัวหลานข่อยหัวขวัญ หลานข่อยหัวขวัญอ่านภาษาอังกฤษ <laughs> ใจเขาสิขาดนำตัวใดบุ ฮะ กินอะไรอ่ะ พี่หมู พี่หมูกินอะไรลูก Pig. Where are you? Here I am. Here I am. How do you do? Pig, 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 pig <laughs> พริกหมู The what I do. <laughs> อร่อย เฮ้ย อันนี้พี่อะไรอ่ะ หึ พี่อะไรนะ Sheep เหรอ Sheep คือม้าเหรอ หรืออะไรเนี่ย ไม่ใช่ ตัวอะไรหนอนี่ <laughs> ตัวอะไร ไม่รู้เลย
เดี๋ยวดู
โอ้โห น้องเพชร น้องเพชร เป็นหยังคือสะไปงั้นน่ะลูก อย่าเฮ็ดจั่งซั้นติล่ะ มึง เอาออกจากหัว ออกจากมือ อย่าสะ อย่าสะลูก อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดจั่งซั้น มันนั่น ซอยข่อยแน่ตา ซอยข่อยกวาดแน่ เอา นี่ เก็บเข้ามาจังหวะนั้น นี่ เก็บเข้ามานี่ มันสิเหยียบ เหยียบแล้วมันสิเมินไหม
เหยียบคักแท้ลูกเอ้ย
สะไปมังหันแล้วนี่ มือบาดเดียว
จ๋า ว่าไง
เออ ขี่คอ <laughs> อย่าขี่คอ เอาขึ้นไปให้ได้
โอ้ย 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 จอมยุทธเอ้ย
ขึ้นไปขี่คอ ขึ้นไปขี่คอเลย
อายุ
อายุ โอ้ย อย่าว่าขี่สองคนเถอะ ตาจะหลังหัก นั่นเห็นไหม ตาปวดหลัง ตาปวดหลัง ตาปวดหลังลูก ตาปวดหลัง ขี่ไม่ได้นะ ขี่ไม่ได้นะคะ ขี่ไม่ได้นะคะ ถ้าคุณ ก็ขอความกรุณาคุณตาเก็บพาเข้าให้ยายด้วยนะคะ เก็บเก็บเก็บแล้วพาเข้าไปเก็บด้วยนะคะ คุณตานะคะ เก็บพาเข้าให้คุณยายหน่อยนะคะ ตอนนี้คุณยายกำลังเอาหลานอยู่นะคะ กอดเอิกเบิ้งความหมดเด่น Where are you? Here I am. How do you do? Sister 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 คืออะไรอ่ะ นี่เล่นกีตาร์เหรอ ว้าว เล่นกีตาร์ เล่นกีตาร์เหรอคะ เออเล่นกีตาร์เล่นกีตาร์นะ ทำตามสิทำตามสิ ยังไง Where are you? Here I am. Here I am. How do you do? Barbie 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 what do you do? <laughs> ว้ายเสียงมาเรียนสูงๆเนี่ยเนาะข่อยนี่เนาะทำไมขี่ไล่เถอะเนาะ นอกหลานเนาะ ถอยมานี่ลูกถอยมานี่ถอยมานี่หน่อยเออ เออ มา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 
อย่างนี้ก็พอละจบแค่ป .6
ป.6 เนี่ยนะ
เอาอะไรมากมาย
ป.6 เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ข่อยอันนี้กัน
ป.6 ที่มีคุณภาพ
ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยนั่งตรงนี้ลูกแม่
บอลเตะบอลเตะ
ไหน
บอลเตะ
บอลเตะ